อ้าว เฮ้ยเด็ก เอ้า เราต้องหายา <laughs> อุ้ย อุ้ย นี้ก็ดีเลยดิ ห่อ ห่อ เป็นไง ยิ่งกว่าไมค์คราฟอีก มีอะไรจะบอก <laughs> มีอะไรจะบอก <laughs> สละชีพเพื่อชาติ ไอเด็กนี่ก็ เอาเอาเอากระเด็นเลย อืม อ่ะไป คนต่อยเด็ก สองพันยี่สิบเอ็ด ระเบิด เอาสิ ให้มาแล้วก็เอาสิ ปืนใหญ่ โอเค เอาปืนใหญ่ไปก็ได้ อ่า Be into the market อะไร ไปทำอะไรที่ตลาดจ่ายเหรอ เรามาติด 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 เราติด งั้นก็งี้เลย ไปแล้ว เฮ้ย มันยังไม่ เฮ้ย มันยิงได้แค่นัดเดียว ไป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 ได้แล้ว <laughs> ต้องเสียลูกเกี้ยงเลยไหมโอ้พูดเองอ่ะ <laughs> ติดปืนยาววิ่ง อือ แล้วก็ ปืน ปืนนี่ใช้ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ปืนงานวัดปะเนี่ย <laughs> เพื่อนใช้ปืนงานวัดปะเนี่ย อือ <laughs> ปืนงานวัด ยิงได้ทีเดียวแล้วก็ชักแม็กใหม่ อืม โอ้โห ไม่แรง ไม่มีความแรงเลย เฮ้ย โดดไม่ได้ เฮ้ย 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 ตันไป ว้า ไม่ได้ <laughs> ไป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 เหนือแล้ว เออ ปืนงานวัด ปืนงานวัด ชัวร์ อืม <laughs> ไม่มีความแรงเลย เออ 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 ไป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  เอาแล้วให้มาทำไมล่ะ เออ ภารกิจอยู่เนี่ย เบรกไง <laughs> อ้าว เฮ้ยเด็ก เอ้า <laughs> เฮ้ย ขอบคุณที่ช่วย ให้เด็กตายเลย นี่ไงเด็ก อุ้ย ยาเต็ม ยาเต็ม โอ้ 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 ยา เออ เฮ้ย ตรงนี้ดีมาก เดี๋ยวเรา พอเราติดเชื้อเป็นอะไรเราก็ค่อยมาตรงนี้แล้วกันนะ ไปกดจริง จึก เออ อ๋อหยิบไปที่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมใช่หรือปะใช่ด้วย ตูม
A few moments later.
ไม่ระเบิดเราต้องไปหาปืนหรือเปล่าไปเราไปหยิบของเหมือนเดิมทางนี้ก็เปิดได้วะ โอ้โหทางนี้เปิดมา ทางเดิมนั่นแหละดีละแล้วมึงคิดยังไงจะออกจาก safe zone เนี่ยอยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วอุ้ยนั่นกูตายคราวนี้จะรีบทำภารกิจให้เสร็จ ถ้าตานี้ตายก็ช่างไม่เล่นแล้วโอ้โหวิ่งเต็มวิ่งได้เต็มเลยซอมบี้วิ่งได้เต็มเลย
Crack time zombies, catch!
ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไร <laughs> กระเด็นมาข้างหน้าเต็มเลย อืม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 ไป เบรกด้วยปืนนี่แหละ เออไปลุย go รีบไปวาง โอเค แล้วก็ เรียบร้อย ไอเด็ก ไอ ไอเด็ก เจ็บเดี๋ยว โอ้ยไปวิ่ง ไอเด็กอยู่เลย เดี๋ยวนี้ ไอเด็กนี่ ไอเด็กอีกแล้ว ไอเด็ก เฮ้ย ตายตายเพราะไอเด็กเนี่ย โอ้ตายตายตายเพราะไอเด็กตัวเนี้ย จะตายเพราะไอเด็กตัวเนี้ยไอเด็กเอ้ยไม่ไปนอนเล่นเกม Free Fire วะไม่ทำตัวอยู่เฉยๆบ้างวะยังมีประโยชน์กว่ามาไล่ตีอีก อุ้ย โอเคมี sniper คู่ใจใครก็ขวางทางเราไม่ได้ คราวนี้แหละจะต้องชนะให้ได้ไม่เด็กนี่ โอ้กระสุนหมดอีก เปลี่ยนเป็นมีดเลย ล่อเด็กเข้ามาแล้วก็ฟาดอย่างนี้ โอ้โหมาเต็มเลยไอ้ตัววิ่งได้ ชิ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  เฮ้ยติด <laughs> ไปแล้ววิ่งไอ้ผีวิ่งได้ โอ้ตายตายอืม ดุน เฮ้ยตาย ไม่เล่นแม่งแล้วพอเลยพอเลยกูไม่เล่นแล้ว